สิงคโปร์ตัดหน้าไทยแล้วครับเขาจะเลือกตั้งทั่วไปก่อนประเทศไทย 7 พฤษภาคมประกาศแล้วยุบสภาความจริงไม่ต้องเลือกตั้งเร็วอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเทอมของรัฐบาลชุดนี้ของนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลุงเนี่ยถึงกุมภาปีหน้าแต่จังหวะนี้นายกหลี่เสียนหลุงเห็นว่ากำลังเหมาะเจาะเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังดี ได้เปรียบฝ่ายค้าน ก็เลยประกาศ มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ครั้งนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าฝ่ายค้านนี่ส่งผู้สมัครทุกเขตพรรคฝ่ายค้านนี่มีเล็กๆน้อยๆ 3-4 พรรคเท่านั้นเองพรรคที่มีที่นั่งเก่งที่สุดก็1ที่นั่งเท่านั้นครับ84 ที่นั่งในสภานั้นเนี่ยพรรค PAP หรือ People's Action Party ของหลี่เสียนหลุงมีถึง82 ที่นั่งฝ่ายค้านมีแค่2ที่นั่ง แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า PAP จะ หลุดหรือว่าเสีย
Every item is real, every item is
การ ปกครองยังไงยังไงก็ได้เสียงข้าง มากอยู่ที่ว่าฝ่ายค้านได้ที่นั่ง
useful to Singaporeans,
เพิ่มหรือเปล่า
make a difference to your lives,
ถ้าฝ่าย ค้านได้ที่นั่งเพิ่มเพียง1หรือ2ที่
make a difference to your future.
นั่งเนี่ยเท่ากับขึ้นมา
But to make all this
50-100% ทีเดียวนะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคฝ่ายค้านคราวนี้รวมตัวกันได้ พรรค Workers' Party พรรคคนงานกับพรรค Democratic Party พรรคประชาธิปไตยก็สามารถจับมือกันนอกนั้นก็มีพรรคเล็กๆอีก 2-3 พรรคซึ่งตกลงกันแล้วครับว่าจะลงทุกเขตเลือกตั้ง พรรค PAP รู้ครับว่าประชาชนเนี่ยบ่นหนึ่งเรื่องราคาข้าวของแพงเรื่องเงินเฟ้อและเรื่องคนต่างด้าวเข้าไปแย่งงาน ความจริงช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนสิงคโปร์เนี่ยถึงแม้จะดูแล้วว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยแต่ว่าช่องว่างนี้ห่างพอสมควรครับฉะนั้นนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลุงจึงประกาศนโยบายประชานิยมออกมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองครับว่าจะแจกเงินว่าจะสร้างงานว่าจะให้สวัสดิการประชาชนมากยิ่งขึ้นก็แปลว่าหวั่นไหวอยู่พอสมควรเหมือนกัน ที่น่าสนใจ อดีตนายกรัฐมนตรีคุณพ่อนายกเนี่ยลีกวนยูเนี่ย ประกาศว่าจะลงสมัครสสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Years have in store for Singapore.
แล้วถ้าลงคราว
Singapore Minister Mentor Lee Kuan Yew addressed this topic in a forum with 1,200 university
นี้แล้วถ้าได้ เนี่ยครบเทอมเนี่ย แกจะอายุตั้ง 92 แล้วครับจะเป็นนักการเมืองที่อายุมากที่สุดในเอเชียก็ว่าได้แต่ว่าลีกวนยูบอกสุขภาพยังใช้ได้ก็
Cuts down employment.
จะลง
Every country that puts the minimum wage above what the market will bear
ฉะนั้นเลือก ตั้งสิงคโปร์คราวนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีสีสันซะเลยทีเดียวถึงแม้ผลจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าพรรค
means
PAP ต้องได้ 80 ที่นั่งขึ้นเพราะคราวนี้มี 87 ที่นั่งเพิ่มจากเดิมเพราะว่าไปขีดเขตเลือกตั้งใหม่ที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกำหนดไว้เลยครับว่าพรรคฝ่ายค้านต้องมีที่นั่งอย่างน้อย 9 ที่นั่งแล้วสมมติประชาชนไม่เลือกเข้าไป 9 คนทำยังไงเขาก็บอกว่าให้เอาคะแนนที่ดีที่สุดถึงแม้สอบตกก็ตามเอาคะแนนดีที่สุดของฝ่ายค้านเนี่ย9 คนขึ้นมาเพียงแต่ว่าถ้าคนที่สอบไม่ได้แต่ได้โควต้า 9 คนนี้ สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงก็มีจำกัด ก็แปลว่าเขาพยายามที่จะให้ดูเหมือนประชาธิปไตยมากขึ้น แต่ก็จำกัดสิทธิ์ของสสฝ่ายค้านพอสมควรทีเดียวครับ แต่ยังไงยังไงก็สนุกดูว่าจะได้ 66% คะแนน Popular Votes มากกว่าคราวที่แล้วหรือไม่ คราวที่แล้วได้ 66 นี่คือแค่ 2 ใน 3 1 ใน 3 หายไปไหน นั่นคือคำถามที่พรรค PAP กำลังหาคำตอบจากครั้งนี้ ถ้าครั้งนี้ถึงแม้ชนะถล่มทลายอย่างที่คาด แต่ถ้าคะแนน Popular Votes ไม่ถึง 66% เป็นวิกฤตการณ์ของพรรค PAP ครับ